สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sky Said That นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาใน Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคิดกับคุณแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นนะคะ โดยเราจะมีทั้งหมด 3 กองไพ่ให้เลือกนะคะ อันนี้คือกองที่ 1 กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 นะคะ ให้เลือกกองที่รู้สึกว่าดึงดูดตาดึงดูดใจที่สุดนะคะ เราถ้าชอบการอ่านไพ่ของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ ทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ กับกองแรกเนาะ เขาคิดกับคุณแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นนะคะ ให้คิดถึงคนที่คุณนึกถึงนะคะ โอ้โอ้ อืมฮึ เป็นคนในที่ทำงานหรือเปล่าคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกันทางสายงานเนาะ หรือไม่ก็เป็นคนธาตุไฟ นะคะ ธาตุไฟก็ เมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุไฟรุนแรงกันมากเลยนะคะ คือคนที่คุณนึกถึงเนี่ย ก็คือคุณก็น่าจะสนใจเขานั่นแหละเนาะ แล้วก็ มีความเป็นไปได้นะคะ ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะเคยแบบคบใครอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า คุณเองอาจจะเลิกกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณก็ไปสนใจอีกคนนึงที่แบบเป็นคนในที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่โตกว่าคุณได้ ทีนี้หากถามว่า เขาสนใจคุณไหมอะนะคะ คือเขาก็น่าจะรู้จักกับคุณมานาน มานานพอสมควรแหละ เนาะ แล้วทีเนี้ยเขาอะก็รู้สึกว่าคุณเองอาจจะมีอดีตหรือว่ามีคนที่สนใจคุณค่อนข้างที่จะเยอะอะนะคะ เขาเองก็ไม่รู้ว่าถ้าเขาจะ ทำความรู้จักกับคุณมากขึ้นเนี่ย เขาควรที่จะต้องทำยังไงอะเนาะ ทีนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ด้วยว่าตัวเขาเองอะค่ะอาจจะมีความสัมพันธ์เก่าๆวกกลับเข้ามาหรือว่ามีใครที่เข้ามาหาเขาโดยที่เขาก็ไม่ทันตั้งตัวเนาะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะกระทันหันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ได้ กับคนที่เข้ามาหาเขาอะไรประมาณนี้นะคะ คือเหมือนน่าจะเป็นคนเก่าๆของเขานั่นแหละ หากถามว่าเขาคิดกับคุณแค่เพื่อนหรือว่ามากกว่านั้นเนี่ย เขายังไม่ได้ถึงขนาดคิดว่าเขาจะได้ตกลงปลงใจอะไรกับคุณ แต่ว่าเขาก็คอยจับตาดูคุณคอยสอดส่องมองดูคุณ มีความสนใจให้คุณ แต่เขาก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าเขาจะสามารถทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ได้ไหม นะคะ เป็นการที่ว่าตัวเขาเองอะเขาอะมีความสนใจให้คุณแต่เขาอะก็ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรถ้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์น่าจะต้องเป็นตัวคุณเองที่ลงมือกระทำ นะคะถึงจะมี การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ก็คือเขาเองมีความสนใจเล็กๆแต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดขนาดว่าแบบเออจะได้คบกันนู่นนี่อะไรประมาณนี้อะนะคะอืม เป็นความสนใจที่ว่า ถ้าคุณ พยายามที่จะเข้าหาเขาอะไรประมาณนี้เขาก็โอเคนะเขาก็แบบเออเขาก็สนใจอะแต่ว่าจะให้เขามาจีบคุณหรอก็คงยังดีกว่าอะไรประมาณนี้อะค่ะอืม เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเจอสถานการณ์ที่ค่อนข้าง รุมร้อนอยู่เหมือนกันเนาะ แล้วตัวคุณเองอาจจะมีความร้อนใจได้นะคะยิ่งในกรณีที่ถ้าเกิดว่ามีคนเก่าๆอย่างเงี้ยเข้ามาหาเขา นะคะแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะแบบเออคนเก่าคุณก็ยังมาพัวพันพัวพันอะไรประมาณเนี้ยคุณก็อาจจะแบบว่ามีความร้อนใจเกิดขึ้นได้แต่ทีเนี้ยค่ะคำแนะนำก็คือบอกว่าให้คุณเนี่ย ก็ไม่ต้องไปร้อนรนกับสถานการณ์นะคะก็คิดแค่ว่าเออตัวเองเนี่ยต้องการอะไรสนใจอะไรแล้วก็ไม่ต้องพยายามกดดันตัวเองมากนัก นะคะ ให้พยายามรักตัวเองให้มากๆ แล้วก็แบบสงบจิตสงบใจปัญหาทุกอย่างที่คุณมีในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันจะแก้ไขได้ด้วยสันติวิธีนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ ให้พยายามแบบรักตัวเองให้มากๆ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วก็เชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยคิดอะไรต้องการอะไรตัดสินใจอะไรนะคะ แล้วอย่างที่บอกเนาะ ถ้าคุณ กับคนเนี้ยที่คุณนึกถึงอะค่ะ ถ้าคุณสนใจเขาอย่างเงี้ย คือเขาเองอะมีความสนใจคุณแต่เขาว่าไม่ได้คิดขนาดว่าจะมาจีบคุณ แต่ถ้าคุณอะไปจีบเขาหรือเข้าหาเขา เขาก็พร้อมที่จะคุยอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่คำแนะนำก็บอกว่าถ้าอยากทำอะไรก็ให้แบบว่าลงมือกระทำ นะคะ แล้วก็อาจจะต้องศึกษาข้อมูลดีๆว่าเขายังไงอะไรยังไง เนาะ ในความสัมพันธ์เก่าๆของเขานี่คือเขาจะกลับไป return ไหมอะไรประมาณนี้ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าลัคนาราศีเนาะที่เกี่ยวข้องนะคะว่ามีอะไรบ้าง ที่เราเห็นนะคะ อย่างที่บอกตอนต้นเนอะก็มีธาตุไฟค่อนข้างเยอะนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ และที่เราเห็นก็อีกก็มีราศีกุมนะคะ ราศีมังกรนะคะ แล้วก็ ราศีตุลด้วย นะจ๊ะ คนคนนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับที่ทำงานการงานการเงินของคุณเหมือนกันนะคะ ธาตุดินก็พอมีเนาะ พฤษภกันมังกรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันเนาะ ก็ถ้าชอบการอ่านไพ่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ หรือว่ากองนี้นะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่า คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขาคิดกับคุณแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นนะคะ นึกถึงเขาไว้เนาะ แล้วเรามาดูกันค่ะ โอ้ ไพ่ร่วง เขาน่าจะมองว่าความสัมพันธ์นี้มีอุปสรรคปัญหาอยู่เหมือนกันนะคะ ค่อนข้างนิ่งเหมือนกันเลยนะนี่ ตัวคุณเองก็น่าจะนิ่งๆใส่เขาอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย มาดูกัน มีความแบบ คนนึงยื่นให้อีกคนนึงขอนิ่งก่อน ยังไม่พร้อมอะไรประมาณนี้ คุณเองน่าจะมีความสนใจให้เขามาสักระยะแล้วนะ มีแต่ความหวังดีให้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปยังไง พยายามมองถึงอนาคตถึงความเป็นไปได้ว่าพอที่จะเป็นไปได้บ้างไหมนะคะ ทีนี้เนี่ยตัวเขาเองอ่ะก็มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคปัญหานะคะ ตัวคนนี้น่าจะค่อนข้างโฟกัสกับเรื่องของงาน มากๆเลย นะคะ เรามองว่าตัวเขาอะค่ะ เหมือน อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้คุณก็ได้เนาะหรือว่าอาจจะอยู่ใกล้ก็ได้แต่อาจจะเกี่ยวข้องกันแบบต้องติดต่อสื่อสารกันส่วนใหญ่ทางออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ ทีเนี้ยตัวเขาเองอะเขามองว่าแบบ เขาอะค่อนข้างที่จะโฟกัสกับเรื่องงานแล้วก็เหมือนน่าจะยังไม่พร้อมอะค่ะที่จะมีการแบบตกลงปลงใจหรือว่าชัดเจน commit กับใครตกลงคบกับใครอะไรประมาณนี้อะค่ะแต่ก็อยู่ในสถานะที่ว่าเออก็คุยกับคุณได้ แล้วถ้าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ก็ขอให้เป็นไปเรื่อยๆ แล้วกันอะไรประมาณนี้เขาก็มองคุณว่าคุณเองค่อนข้างที่จะมีพร้อมมีความสมบูรณ์นะคะ ค่อนข้างที่จะ perfect ในสายตาเขาเหมือนกัน เนาะอยาก ดูเขาว่าอยากที่จะเกี่ยวข้องทางเรื่องงานเหมือนกันนะคะแล้วถ้าสมมติว่า งานมันไปได้อะไรประมาณนี้เขาก็อาจจะแบบมีการคุยกับคุณเพิ่มเติมมากขึ้นในเรื่องของ ความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้แต่ว่าทีเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาว่าเป็นคนเก่าๆกันหรือเปล่านะคะเราเห็นถึงการที่อาจจะมีคนเก่าๆมาวกวนวนเวียนกับใครสักคนในความสัมพันธ์นี้อะเนาะ ถ้าถามว่าเขาคิดกับคุณแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นเนี่ยเราก็มองว่าเขาก็มีใจ อยู่ประมาณนึงแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาคุยกับคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะแนวโน้มในอนาคตเขาน่าจะมีใจเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ว่าณตอนนี้เขายังไม่ได้พร้อมที่จะตกลงปลงใจกับใครแล้วเขาก็ไม่ได้คิดที่จะ สร้างความเคลื่อนไหวอะไรในความสัมพันธ์นะคะ ยังกล้าๆกลัวๆที่จะคุยกับคุณอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะเนาะ มีความเอ็นดู มีความหวังดีให้คุณนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะแบบ ตกลงปลงใจอะไรได้นะคะ หรืออีกในหนึ่งก็คือว่าใครสักคนในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ อาจจะมีคู่อยู่แล้วทำให้แบบ มองไม่เห็นว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้กันได้ยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าเขาก็ นิ่งๆอยู่ แล้วเขาเองก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสกับเรื่องงานมากด้วยนะคะ ก็เลยแบบ ยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูลัคนาราศีนะคะ ที่เกี่ยวข้องเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอ้โห ที่เราเห็นนะคะ จะเป็นราศีกรกฎเนาะ แล้วก็พลังงานธาตุอะธาตุไฟกับธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ แล้วก็ เมถุนตุลกุมนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำให้คุณดีกว่า ให้คุณยอมรับนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ คือปล่อยมันไปอะค่ะ แบบไปเรื่อยๆเนาะ ในความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ แล้วก็ พยายามแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ให้เชื่อมั่นในตัวเองและการตัดสินใจของตัวเอง นะคะ คุณนอนน้อยเหรอคะ <laughs> คือไพ่อะออกมาสองใบสองสำรับเลยนะคะ บอกว่าแบบให้พักผ่อน ให้พักผ่อนให้เยอะๆ แล้วก็ให้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ถ้าอยากจะเริ่มต้นใหม่ ก็ ให้เชื่อมั่นว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่ เนาะ ให้ตัดสินใจแล้วก็เชื่อใจในการตัดสินใจของตัวเอง แล้วก็มุ่งเป้าไปทางนั้นในสิ่งที่คุณต้องการ นะคะ ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ เนาะ ไม่ต้องกังวลมากมาย นะคะ แล้วก็ ยอมรับในสิ่งที่เป็นในสิ่งที่เกิดขึ้น ประมาณนั้น คุณอาจจะถามถึงความสัมพันธ์เก่าๆของคุณก็ได้นะคะ คือคนนี้ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้เนาะ <laughs> แต่อันนี้เป็น general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2เนาะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันนะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะหรือว่ากองนี้นะคะเราก็มาดูกันนะคะว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ยคิดกับคุณแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นนะคะ นึกถึงคนคนนั้นไว้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณได้นะคะต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาได้เนาะ ดูเขาค่อนข้างปล่อยๆ กับเรื่องของความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะคะระหว่างคุณกับเขาเนาะหรือว่าในอดีตเนี่ย อาจจะมีเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่เขาแบบเพิ่งจะจบมาหรือเพิ่งจะปล่อยมือออกมา อะไรประมาณนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานแล้วหรือว่าแบบ เพิ่งเลิกกับแฟนที่คบกันมานานอะไรประมาณนี้ได้นะคะ ทีนี้หากถามว่าเขาคิดกับคุณแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นเนี่ย เรามองว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีคนหนึ่งที่ไม่กล้าที่จะพูดอะไร ไม่กล้าที่จะลงเอยอะไรในความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเพราะว่าตัวเองยังมีแผลใจอยู่ เพราะว่าตัวเองยังมีแผลใจยังมีเรื่องราวเก่าๆนะคะหรือว่าแบบในกรณีที่เคยแต่งงานแล้วอาจจะเพิ่งหย่าร้างแล้วเหมือนแบบยังมีเรื่องที่ต้องสะสางยังมีเรื่องที่ต้องเคลียร์ก็เลยเหมือนแบบยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจอะไรประมาณนี้นะคะ แต่หากถามว่าเขามองว่าคุณเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เขาก็มองว่าคุณก็ดีคือคุณก็ดีอะไรประมาณนี้แต่ว่าแค่เขาเองอะค่ะยังมีแผลอยู่แล้วก็แบบยังสะสางเรื่องราวเก่าๆไม่ได้อะไรประมาณนี้ ก็เลยถามว่าเขาคิดกับคุณแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณนี้มากกว่า นะคะ ขออภัยนะคะ เราอ่านไปตามไพ่เนาะ แล้วอันนี้เป็น general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยได้นะคะ แล้วคือคนคนนี้ค่ะ อย่างที่บอกเนาะ ความสัมพันธ์เก่าๆยังแบบยังเคลียร์ยังสะสางยังไม่เสร็จสิ้นหรือไม่นะคะ คือตัวเขาเองยังคิดถึงอะไรเก่าๆอยู่ แล้วเขาก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนอะไรกับใคร ดังนั้นกับคุณเนี้ยค่ะ เขาก็เลยมองว่าเหมือนแบบเป็นเพื่อนร่วมงานกัน แต่ว่าเขาก็มองว่าคุณก็ดี แค่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้แบบว่า คิดที่จะมีใครอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูพลังงานลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีราศีเมษ นะคะ มีราศี มีน นะคะ มีนก็ค่อนข้างชัด มากมากเลยนะจ๊ะ <laughs> แล้วพลังงานธาตุที่เห็นเนี่ย ก็มีธาตุน้ำ นะคะ ค่อนข้างเยอะ ธาตุน้ำกับธาตุไฟ นะคะ เมษสิงห์ธนู กรกฎพิจิกมีน ประมาณนี้ ทีนี้มาดู คำแนะนำให้คุณนะคะ พยายามอย่าร้อนรุ่มกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็พยายามอย่าเกิดความสงสัยมากมาย เพราะว่าบางอย่างเนี้ยค่ะ มันก็เหมือนต้องปล่อยให้มันเป็นไป เนาะ แล้วก็พยายามอย่าคิดมากเกินไปกับสถานการณ์นี้ หรือว่าอย่าคิดมากเกินไปกับคนคนนี้อะไรประมาณนี้อะค่ะ เพราะว่าการคิดมากมันไม่ได้ทำให้ปัญหามันสามารถแก้ไขได้ นะคะ ให้เชื่อมั่นใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ แล้วก็ปล่อยพลังงานลบๆออกไป พยายามสร้างพลังงานบวกๆ แล้วก็หันมาดูแลใส่ใจกับสุขภาพของตัวเองนะคะ ออกกำลังกายอะไรประมาณนี้เนาะ น่าจะช่วยบรรเทาความคิดมากได้ประมาณนี้นะคะ พยายามสร้างบิวตัวเองขึ้นมาเนาะ พยายามไม่กังวลไม่สงสัยอะไรมากมาย แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไป แล้วก็มาโฟกัสที่ตัวเอง นะคะ พยายามคิดบวก แล้วก็ สวดมนต์นั่งสมาธิอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่3นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันเนาะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย